ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา แก้คราบกันนะคะ อันเนี้ย คราบเหล่านี้ค่ะ เป็นคราบจากการทำลงกลึง นะคะ น้ำมันแล้วก็ ลุยสวน เพราะว่าลูกค้าท่านนี้ทำสวนค่ะ เอาน้ำยาป้าย เนี่ยค่ะ ก่อนจะซักนะคะ เราป้ายก่อนแล้วค่อยซัก มันจะได้ง่ายนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยจะทำให้ดูว่าคือน้ำยาค่ะ พอป้ายแล้วเนี่ย มันจะย่อยสลายคราบได้ไวมากนะคะ เนี่ยเห็นไหม มันจะไว แล้วผ้าขาวอะค่ะ มันจะกลับมาใส อันนี้คือเปื้อนทั้งตัวนะคะ แต่ทำให้ดูเป็นจุดๆไป มันจะได้ คือจะได้เห็นชัดเจนว่า มันออกจริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย คราบเหล่านี้ค่ะ ป้ายๆแล้วก็สามารถโยนลงถังได้เลยนะคะ ล้างน้ำเปล่าแล้ว อันนี้คือให้ดูว่า การขจัดคราบค่ะ มันจะไว เนี่ยค่ะ อย่างคอเสื้อ นะคะ เราก็ป้าย ไม่ต้องขยี้ก็ได้ค่ะ ป้ายทิ้งไว้แล้วก็เอาโยนลงถังค่ะ เดี๋ยวมันจะหลุดไปเองนะคะ มันจะย่อยสลายคราบสกปรก ออกได้เร็ว เนี่ยค่ะ ออกแล้วเห็นไหม หลุดแล้วอะค่ะ แค่นี้เอง ง่ายๆนะคะ ยิ่งถ้าเป็นเสื้อนักเรียนของน้องๆที่ เล่นสกปรกมาค่ะ ก็สามารถ ทำแบบนี้ได้เลย แค่นี้เองนะคะ